ได้ไหม มาแล้วร้องแล้ว
ยึดเนี่ย
ปลาเหรอ
มันบ่เห็น
มันคืออะไรปลาเหรอ จับดีๆ
บ่เห็นหรอก
บอก เออนั่นได้แล้ว <laughs> หาอีก ใช่ไหม
ลูกกบ
หากบเหรอ
กบมันอยู่น้ำเข่าพุ่นมันหาบ่เห็นนะ
เมื่อกี้มันไหลตัวมันร้องอยู่
ตอนมันห้องมันใหญ่แล้วตอนมันแวบออกมันน้อย
เหรอ ต้องหลายตัวเมื่อกี้3-4 ตัวน่ะ อยู่ในมันอยู่ในกอไม้น่ะ
นี่มันอยู่ในพุ่มไม้นี่
ดูสินี่แหละ
บุกขึ้นหนึ่งมันเลียนขึ้นอยู่นี่ มันอยู่
เห็นไหม
มันอยู่ตรง เลียนลงไปเขาใหม่หมด ไม่เห็นมันเลียนเข้าใหม่
ใช่มันแหละมันวิ่งเข้าไปใน พุ่มนั่นแหละ เสียงนกเสียง ไอเสียงเขียดร้องดังระงมไปหมดเลย มันไม่ร้องแล้วนี่ เมื่อกี้มีตั้งหลายตัวอยู่ตรงนี้แหละ
เครื่องให้กันตอนฝนตก
ได้ไหม ได้ไหม ดูที่คืออะไรอึ่งอ่างบอ
เอออึ่งอ่ะอึ่ง
<laughs>
อ่ะอึ่งอ่ะ
อ่างโกรยหรือว่าอึ่งอ่าง
อืม
เมื่อหลายตัวเมื่อกี้ตัวนี้แหละ
ละ
ดูซิลุ้นต่อไปคุณผู้ชม ที่ทำครับ พอมันมีคนมาโดนมันก็ตกใจมันก็เข้าไปพุ่มเนาะได้กี่ตัวเมื่อกี้นะ
สามตัว
เหรอ หมดละมั้งงั้นอ่ะ ดูสิ
มัน
นั่นน่ะหอยบอ
มันวิ่งเข้าไป
เออมันวิ่งมันกินอยู่ข้างนอกตั้งหลายตัวมันอยู่รอบนอก
มันวิ่งเข้าไปน้ำป่าไม้นี่แล้ว
เออ ใช่เลย ตั้ง3-4 ตัวเมื่อกี้เลยแต่ตอนตัวเองมาตอนที่มันร้องเยอะๆนั่นนะ
อืม
เออไม่ใช่หรอก ตามมาอีกแล้วนี่ หมาเจ้าบ่ ตามเจ้าของมา เนาะ
คันค่อยออกมา มันจะออกมา
เออ นั่นเนาะ เสียงอะไรร้องนั้น อึ่งอะไรร้องไกลๆ กัน
หิ่งแล้วกันเนี่ย
นี่เนาะ
หิ่งเสือ หิ่งแอ่น
มันอยู่บนป่าเหรอ
ไปหามันจะได้เจออะ ตัวเล็กๆ มัน
อ๋อ
คู่มือนี่แหละตัวมัน
เสียงดังมากเลยนะ นี่
มันวิ่งมานี่
เออ ให้มันไปนู่นน่ะ
เข้าไปป่าแล้ว
นั่น มันเข้าไปเลยใช่ไหม เออ น้ำมันก็ไม่ลึกเท่าไหร่
เป็นหญ้ามัน
หญ้ามันเยอะเนาะ
หญ้ามัน อันนี้ คันมันเข้าไปหญ้ามัน
เออ
คันฝนรินๆ น่ะ
เป็นไงอ่ะ
เออ มัน
บ่
เออ มันบ่เปิดบ่หยังเลย มันฮ้อง อยู่ใกล้ๆ มันก็จับได้เลย
ถ้ามีฝนด้วยอะนะโอ้
เออ
ดีจังนะ เออ ดูสิ กำลังค้นหาดี
แบบอัน มาเช้าหญ้าเลยออกไปตากไปง่วน
เออ ใช่
นี่หญ้าหลายนี่
เนาะ
พรุ่งนี้ก่อนนี่สิมาเอาหญ้า
เออ เอาหญ้าไปดีกว่าเนาะ
เอาหญ้าไปงัว ลกเอา ลกเอาไปตากแดดให้มันแห้งๆ
ก็ให้
อย่าให้เปียก ให้วัว ถ้าควายกินหมดแล้ว ควาย ถ้าควาย
ใช่
วัวมันไม่ค่อยกิน
มันเลือกเนาะ
เออ คันเปียกน้ำ
ดูสิ จะฝนซ้ำมาไหมเนี่ย
อาจจะ
เนี่ยไม่แน่เนาะ ดึกๆ อาจจะตกมาก็ได้เนาะ
มืดครึ้มเลย
ใช่ แกจะ เราจะรออยู่นี่ เมื่อกี้เสียงมันร้อง
มันบ่ย่าน
เออ มันไม่กลัวเลย มันร้องใส่คนเลยนะ
ร้องอยู่หั่น แต่ว่ามันสิตกเอาได้ถึงบ่ บ่ถึง ตอนมันฮ้องจังซี่มันปอง
เออ เสียงสนั่น โห เสียงดังจนเมื่อกี้น่ะ ผมเดินตามเสียงมาเลย โอ้โห เสียงเนาะ
มันเสียกันให้มันไข่ให้มันหยังไป
เออ ถ้าเกิดเอาออกมาเข้ามาดูอีกทีนึงเนาะ
ให้มันไข่ให้มันหยังอยู่นี่
มันจะไข่อยู่นี่แหละเนาะ เวลาไข่
ครับ ไข่มันจะออกเป็นลูกฮวก
เออ ใช่
เพราะอย่าให้น้ำมันบก
เนาะ จริงแหละ ให้มันขยายพันธุ์เพิ่มเติมอีก
ขยายพันธุ์
เออ
มันออกเป็นลูกฮวก มันจะไม่เหมือนกบนะ มันหายเลยได้ มันไปเลยได้ คันกบมันสิเป็นลูกเขียด ลูกฮวก
เออ
จนว่าขาดหางขาดหยังมันสิเป็นลูกกบ
อ๋อ
คันมันกบ อันนี้บ่เห็นมันได้ คันออกไข่เป็นลูกฮวกก็หายเลย
เหรอ ไม่ เสียงนั้นนะ เสียงใกล้ๆ นั่นน่ะ
มันหายนะ ตัวนี้ตัวน้อยๆ ลายๆ
ตัวลายๆ ใช่ไหม
เออ ตัวลายๆ ตัว
อ๋อ นี่แหละ มันอยู่นี่แหละเนาะ ไอ้ตัวนั้นน่ะ จ้ะ เออ นั่นสิ มันเหมือนลม เหมือนฝนจะตกนั่นไง
อันนี้มันสิออกมาพี้แล้ว
นี่นะ
อึ่งมันบ่คือกบได้ มันตัวน้อยๆ
เออ
ตอนมันฮ้อง
เมื่อกี้มันตัวใหญ่ๆ เลยเมื่อกี้เนาะ
เออ คันมันฮ้องมันป่อง พอตอนมันแวบออก
เออ มันเล็กเลยอ่ะ ดูสิ ตัวไม่ได้ใหญ่
เล็กเดียว นิดเดียวนี่
ตอนแรกตัวมันเหมือนใหญ่มากเลย ตอนแรกผมยืนอยู่เนาะ อ๋อ นี่ไง
เบิ่ง
ดูสิ
นิดเดียวนึง
เออ
ตอนมันร้องมันจะป่อง อันนี้มันหาบ่
รอให้ออกมาก่อนเนาะ รอให้มันออกมา ดูสิ ได้ไหม ได้ไหม ไหน เออ ตายแล้ว ได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย มันเชื่องไม่กลัวเนาะ โอ้ เสียงมาก อึ่งอ่าง เสียงระงมหมดเลย ดังสนั่นหมดเลย ดู
มันดุดต้นอยู่นี่เลยนะ
ฮะ มันอยู่กับบนต้น ปีนขึ้นไม้ใช่ไหม
เออ
อ๋อ มีหลายตัวแล้วเนี่ยเนาะ
หลาย
หลายแหละ จะทำได้หลายตัวนะ ได้ห้าตัวไหม ได้แหละ
มีสี่ตัว
เออ ดูสิ มันอยู่ในซอกไม้นั่นแหละ
มันบ่มีบ่อนเดมือไปจับ
โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อน มันฝนจะตก มาจากนู่นแหละ เนาะ แกะออกมาหมดเลย เดี๋ยวมันจะเข้าไปจับได้ เสียงดังหมดทั้งทุ่งนาท่านผู้ชมจ๋า เสียงร้องกบ ดูสิ โอเค กลับบ้านก่อนท่านผู้ชม ดึกแล้วล่ะ เสียงระงมหมดเลย ดูสิ เสียงระงมไปหมดเลยทั้งทุ่งนาเลย